พาคุณแม่มาอัลตราซาวด์เจอลูกครั้งแรกกันจ้า เรามาที่โรงพยาบาลบางปะกอก9ครับที่ชั้น 8 ขั้นตอนแรกนะครับเขาก็จะให้เราไปวัดความดันแล้วก็วัดน้ำหนักนะครับของสำหรับคุณแม่ของเรานะครับ ก็เหมือนอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ ก็วัดความดันประมาณ 4 ครั้งได้นะครับ ก็ครั้งแรกนี่ก็วัดความดันได้ประมาณ 142 นะครับ คุณหมอเขาก็เลยคุณพยาบาลก็เลยให้เรามานั่งพักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เนื่องจากความดันสูง จากนั้น เขาก็จะให้เราทานน้ำนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมเพื่อ อัลตราซาวด์นะครับ ก็อันนี้เราก็มาวัดครั้งที่ 2 ก็ยังได้ 160 เขาก็ยังให้เรามานั่งพัก อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยดูคุณแม่ ความดันสูงเชียวก็ให้มานั่งพักเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็วัดอีกทีนึง ก็จะเห็นว่าเราความดันอยู่ที่ประมาณ 156 แต่ว่าพยาบาลเขาก็ใช้เราวัดอีกทีนึงเพื่อแบบเอาใจช่วยนะครับ ก็วัดอีกทีคราวนี้ได้ 125 จากนั้นก็พาเราไปที่ห้องนะครับ เพื่ออัลตราซาวด์กับคุณหมอนะครับ ก็จะให้เรานอนอยู่บนเตียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิด ช่องเปิดหน้าท้องของเรานะครับ อันนี้เขามีการขออนุญาตเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดหน้าท้องของคุณแม่เรา เมื่ออัลตราซาวด์ก็จะเจอลูกของเรานะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีถุงครรภ์ของเรา แล้วก็จะมีตัวเหล็กตัวน้อยๆของเราอยู่ในช่อง ถุงครรภ์นั้นนะครับ ก็เราคุณหมอก็จะพลิกให้เราดูหลายๆมุมนะครับ แล้วก็ดูความขนาดของมัน แล้วก็ดูในส่วนของก้อนของมันนะครับ ว่ามีลักษณะมาตรฐานไหมหรือยังไงนะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งของคุณหมอก็จะเปิดเสียงให้เราฟังเหมือนกันเดี๋ยวจะลองให้ เห็นนะครับว่าเป็นยังไง ก็อันนี้เขาก็จะถามไปด้วยว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ มี ลักษณะเป็นยังไงนะครับ อธิบายเป็นจังหวะช่วงที่ คลำช่องท้องให้ดูนะครับ นี่เปิดคุณหมอเขาเปิดเสียงให้ฟังด้วยครับว่าเสียง ของการเต้นของลูกเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอยู่ที่ 160 ครั้งนะครับ เฉลี่ยแล้วต้องเกิน 110 นะครับ จากที่คุณหมอแนะนำมา จากนั้นตัวของเครื่องนะครับ ก็จะทำการคำนวณมาให้ดูว่าเราอายุครรภ์ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ขนาดของลูกของผมอยู่ที่ประมาณ 129 เซนนะครับ แล้วก็อัตราการเต้น 162 นะครับ แล้วก็อายุครรภ์ประมาณ 7 สัปดาห์ 3 วันนะครับ ก็กำหนดคลอดน่าอยู่ที่ราวๆ 21 เดือน 9 ปี 2025 นะครับ แล้วก็ส่วนของคุณแม่ก็จะมีการตรวจพบเจอเหมือนก้อนซีสต์อยู่ในรังไข่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอายุครรภ์เพิ่มเติมอีกประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ ก็คือสัปดาห์ที่ 10 ก่อนเพื่อดูว่าไอ้ก้อนตรงนี้ลักษณะเมื่อตอน ลูกอายุ ที่ 10 สัปดาห์แล้วเนี่ยจะหน้าตาลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องมาอีกทีหนึ่งในสัปดาห์ที่ 10 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพขยายซูมใกล้ๆนะครับ ก็จะได้เห็นว่าลักษณะของมันเป็นก้อนๆกลมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าสัปดาห์ที่ 10 หน้าตาของมัน มันจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเราต้องมาผ่าตัด อีกทีหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวคุณหมอคงแนะนำตอนนั้นนะครับหลังจากอัลตราซาวด์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นใบ เอกสารแล้วก็การภาพเอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็ใบการตรวจ NIPT ในสัปดาห์ที่ 10 ที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ใบนัด